มิตรภาพของกรีนอัษฎาค่ะ ยังคงเป็นมิตรภาพที่ดีร่วมยินดีอดีตคนรักแต่งงานค่ะนางเอกมากฝีมืออย่างสาวกรีนหรือว่ารำนำจากละครกระเช้าสีดานั้นนะคะโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพที่สร้างรอยยิ้มอย่างมากค่ะซึ่งเธอเองนั้นก็เคยติดตามแล้วก็ เคยประกวดมาตั้งแต่ Academy Fantasy Season 5 หรือว่า AF5 นะคะสาวกรีนไปร่วมแสดงความยินดีในวันสำคัญของปั๊มสหรัฐด้วยละค่ะที่ควงเจ้าสาวคนสวยเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบหวานชื่นหากจำกันได้ปั๊มและก็กรีนเนี่ยเคยถูกจับเป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่อยู่ในบ้าน AF5 นู่นแหละค่ะและออกจากบ้านมาสาวกรีนก็ยอมรับตัวเองในรายการ Club Friday Show ว่าเจ้าตัวเองสานต่อความสัมพันธ์กันในฐานะคนคุยคุยอยู่พักใหญ่เลยก่อนที่จะมายอมรับว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆแตกต่างกันเลยทำให้ค่อยๆห่างกันออกไปนั่นเองแหละค่ะยังไงทางทีมงานก็ต้องขออวยพรให้มีความสุขมากๆค่ะ